ติ๊ก เจษฎาเขย่าวงการ T-POP เปิดค่าย Brother Music ปั้นบอยแบนด์ถือฤกษ์ดีวัน April Fool Day เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับค่ายเพลงน้องใหม่มาแรง Brother Music พร้อมสร้างสีสันเขย่าวงการ T-POP ให้สนุกกว่าที่เคย โดยพระเอกหนุ่มตลอดกาล ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ผลดี มาพร้อมบทบาทใหม่กับการนั่งแท่นผู้บริหารค่ายเพลงครั้งแรก หลังใช้เวลาซุ่มทำโปรเจกต์นี้ด้วยความตั้งใจถึง 2 ปีเต็ม ประเดิมเปิดตัวศิลปินบอยแบนด์กลุ่มแรกอย่าง Froxy ประกอบด้วย 6 หนุ่มสุด cute ที่มีความสามารถหลากหลาย กอน วันไพโรจน์ โชกุน ปวริศ ศรีชัยชนะ อองรี ออสการ์ เอ็ดเวิร์ด วัตราเศรษฐ์ กัน รัชชานนท์ เรือนเพชร วิกเตอร์ วรเมธ กอนุประพันธ์ และคิม ปัณณธร จิรศาสตร์ พร้อมเปิดตัวซิงเกิลใหม่ที่มีเพลงน่ารักชื่อว่า Crazy Love รักบ้าบอ ติ๊กเล่าถึงที่มาของค่าย Brother Music ว่า ค่ายเพลง Brother Music และน้องๆวง Froxy จุดเริ่มต้นของพวกเราเริ่มมาจากรายการ The Brother Thailand บนเส้นทางของวงการเพลงไม่ได้ง่ายเลยครับ ทั้งตัวน้องๆ รวมถึงตัวผมเองด้วย ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา หลังจากจบรายการ The Brother Thailand เราทุกคนร่วมกันพัฒนาต่อยอดให้น้องๆ ที่เราเรียกยูนิคนี้ ซึ่งมีสมาชิก 6 คนว่า Froxy ให้ได้ฝึกซ้อมและเรียนรู้ในทุกมิติ เพื่อให้เขาได้ก้าวเข้าสู่วงการ T-POP อย่างเต็มตัว จนกระทั่งวันนี้ทั้ง 6 คน พร้อมที่จะออกมาโลดแล่นในฐานะศิลปินบอยกรุ๊ปตามความฝันของพวกเขา ต่อจากนี้โบรดที่มาจาก Brother บวกกับโค้ชทั้ง 4 คน นิชคุณ อนันดา มาริโอ และตัวผมเอง ขอส่งน้องๆ Froxy ออกไปทำหน้าที่มอบความสุข รอยยิ้ม ความสดใส รวมทั้งความสามารถรอบด้านบนเวทีให้อย่างเต็มที่ ผมหวังว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา รวมถึงฝากติดตามผลงานของทางค่าย Brother Music และน้องๆวง Froxy ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ